สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมก็ ผมจะมารีวิวนะครับผมเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ5 โวลต์นะครับ DC นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับหลอดไฟใช้กับ หัวชาร์จนะครับ5 โวลต์หัวชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับผม หัวชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปใช้ได้ทุกตัวนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ เอามารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ผมก็ได้ทำการใส่ กาวสองหน้าไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะสักครู่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ของก็ โดยรวม ดีนะครับผม40 บาทนะครับผมก็จาก shopee นะครับผมมาพูดผิดชอบไปติดลา ชอบไปติด เขาเรียกนะ Lazada <laughs> ไม่ใช่นะครับ shopee นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาติดบนหัวนอนนะครับ บนหัวนอนผมมันก็ไม่ค่อยมีไฟนะครับผมก็เดี๋ยว สักครู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นหัวเตียงนะครับ หัวเตียงธรรมดาเลยนะครับผม ก็เอามาติดไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับก็ เสียบไฟนะครับ ก็อันนี้ เราจะใส่สามารถที่จะใส่น็อตยึดก็ได้นะครับพี่ๆพอจะเห็นรูไหมครับ รูตรงนี้นะครับผม นะครับรูตรงนี้นะครับสามารถที่จะยึดน็อตได้นะครับแต่ผมจะไม่ยึดน็อตนะครับเพื่อเป็นการสาธิตให้พี่ๆได้ชมกันนะครับว่าผมจะ ใช้เป็นกระดาษกาวสองหน้าแทนนะครับพี่ๆท่านไหนอาจจะใช้เป็นกระดาษกาวแทนแบบผมก็ได้นะครับผมก็ดีเหมือนกันนะ เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับอีกอย่างไอ้ของที่เราติดไปจะได้ไม่เสียหายนะครับผมก็แต่ตัวนี้ผมจะ ติดเอาไว้ตรงนี้ดีฟ่านะครับจริงๆจะติดข้างในนะครับผม แต่กลัวพี่ๆจะอันนี้ผมก็เสียบปลั๊กก่อนนะครับ กลัวพี่ๆจะไอ้นี่นะครับผมก็คือ อยากจะให้พี่ๆเห็นไฟนะครับโอ้สว่างนะครับผม วิใช้ได้นะครับ สว่างนะครับผม สว่างมากนะครับ40 บาทนะครับผมว่าคุ้มเลยนะ40เนี่ย แต่เดี๋ยวผมจะลองติดใต้ล่างดูนะครับเพราะว่าจริงๆผมซื้อมาก็จะติดตรงนี้นะครับ ก็คือบนหัวเตียงนะครับผม ด้านในมันไม่มีไฟนะครับเพื่อเอาไว้ปิดเปิดตอนนอนนะครับโอ้สว่างเลยนะครับผม ต่างจากฝั่งนู้นเยอะแยะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นโคมไฟสำหรับก่อนนอนก็ได้นะครับ เวลาปิดเปิดก็ตัวนี้นะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดมาให้ในตัวนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ คร่าวๆนะครับผม แต่ไอเรื่องหลอดไฟครอบเตียงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปลงในคลิปหน้านะครับผม อันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ มีลิงก์ใต้ล่างนะครับ วิธีการซื้อจาก Shopee นะครับผมก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สวัสดีครับสำหรับ ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับ ในการรับชมทุกๆท่านนะครับผม ก็ขอบคุณครับผม